คืออยู่ประมาณไปมีอีกจุดหนึ่งอาจจะมีศูนย์มาทดแทน บางครั้งเขาก็8กับ0คือบางครั้งอาจจะเป็นความหมายตัวเดียวกันด้วย สมมติว่าเราซื้อ88หวยอาจจะออก80ก็ได้เป็นลักษณะนี้
ผ่าครึ่งไหม ไม่นะ
ก็ไม่ได้ให้ผ่าครึ่งเพราะว่าตามที่ผมเคยสังเกตมานะการเดินตัวเลขพอ เขาจะเปลี่ยนจุดปั๊บ เขาจะเอา88 8ออกไปนี้เขาเอา0เข้าไปเนี้ย มันก็เป็นไปได้นะเคยเจออยู่ก็เลยนั่งคิดคือมันมีหลายความคิดอะ ที่เรามองไปในแผ่นกระดาษ
งั้นก็มาลุ้นช่วยกันพิมพ์มาหน่อยใครชอบเลข8 สนุกสนุกนะครับวันนี้
ใครชอบเลข8ยกมือขึ้นนะ
พิมพ์มาเลยใครชอบเลข8พิมพ์มา88
แต่ก็ถ้ารวมเซนส์รวมอะไรที่คนฝันถ้าคืออันนี้เรายังไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะโยงเตะเข้าประตูตัวเองนะแต่ว่าเรามาฟังเซนส์ฝันแต่ละคน
ครับ
หลายเซนส์มากที่มาเข้ากับ ที่เราแปลไว้คิดไว้เกริ่นไว้อะ เข้ากันมาก เป็นไปได้ไหมงวดนี้ที่เราจะมีโอกาสลุ้นอ่ะ
ถ้าพูดง่ายๆคือของตัวผมเองอ่ะแอดชัดนี่ก็มีหนึ่งประเด็น
แอดแท็กก็มีหนึ่งประเด็น
เกี่ยวกับตัวเลขตัวเนี้ย
จ้ะ
นั่นแหละครับ
ของผมก็
หนึ่งประเด็น
มีเซนส์ ก็เด็กในปั๊มนี่ก็ฝันโอเคแล้วนะ ผมงวดที่แล้วแกก็ฝันว่าแกโดนจับแกก็ซื้อ16 17อายุแกทั้งบนทั้งล่าง วันนี้แกฝันบอกเห็นเป็ดน้ำเต็มเลย
เป็ด
ไม่ไป
8 8 8 8
ไหน ไม่ไปไหน เป็ดก็7กับ8ก็ได้น้ำก็1 1 7 8
ไม่ 9 9 9ไหมมันกาบกาบกาบไหม8
8 8 ก็ได้
9 8 9
9 ส่วนตัวนะจ๊ะไอ้ที่ชอบนี่
อันนี้เติมเต็มให้นิดนึง
แต่บางคนเนี่ยอาจจะชอบไปทั้งหมดเลยอ่ะเขาบอก
ชอบทั้งหมดเลย
บางคนก็ชอบทั้งหมด ถือว่าไม่เยอะเนาะเพราะว่า 10ตัวเอง
ครับ นี่ตัวนี้ก็ปกติแล้วก็ประมาณนี้แหละกี่ชุด
ก็ปกติมัน13นี่แค่10ตัวเองนะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบเหมือนลุงก็ไปเอามาใส่เอา
ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนไปว่าไปนะครับอะไรที่ไม่ชอบก็เปลี่ยนเอา
ครับ เปลี่ยนจากตัวหน้าเป็นอะไรก็ได้
ก็ถือชัดเจนนะเพราะว่าเป้าที่ผมชี้ก็อยู่ประมาณนี้ตั้งแต่ถึงแปรปกแล้วนะก็อยู่ประมาณนี้
ไม่เปลี่ยนใจ
ยังไม่เปลี่ยนนะ
ไม่ทางไม่หันเห
ไม่หันเหไม่เปลี่ยนสักอย่างอะไรที่มันที่ชอบพิเศษผมจะเริ่มเร่งเข้ามาสักนิดนิด
ครับ ไม่เปลี่ยนสักอย่าง เติมไปทีละนิดเติมไปทีละนิด
ก็คงแค่นี้นะเพราะปกติผมก็วางไว้แล้วว่าอันนี้จะเป็นโซนหน้า
ครับ
ชุดนี้อาจจะเป็นโซนหลังอ่ะผมวางไว้แล้วไอ้ชุดนี้อาจจะเป็นโซนหน้า
อ๋อ
อันนี้เป็น
ที่ความคิดผมนะ
อันนี้แยกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
นี่ไง
แจกจ่าย FC เกือบหมดแล้ว
สวยไหมลุง
ชอบอยู่ โอ้สวยนะ811
<laughs> หายากนะ
8 898 98เนี่ยผมชอบมากแต่ผมไม่ได้ เอาให้ FC หมดเลยนะ
<laughs> เห็นไหมฮะ
ผมชอบอยู่แต่ผมลืม ผมชอบ 98
วันนี้ผมก็เลยหาได้มาแค่2ใบนี้แหละเอา <laughs> กำลังงง
งง ศูนย์ก็จะมีที่ให้เห็นก็อยู่ตอนนี้ ถ้าบันไดเก่าเรามันจะมี01
ครับ
กับ01กับ40ได้ไหมตัวเก่าเราที่เรา
เดี๋ยวจะให้ดูเห็นถามหลายคนแล้วมันอึดอัดอ่ะขออนุญาตพูดหน่อย
ไม่รู้อยู่ไหน
แต่ในส่วนของตัวเลขเราก็ยืนยันตัวเดียวนะ
จะก็อยู่ตัวเดิมแต่ว่าถามเรื่องบันไดก็พอไปได้
ใช่ บางคนเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะลุง
เพราะว่า จุดเชื่อมโยงของศูนย์
ขายมาเท่าไหร่เนี่ย
เป็น01กับ06อ่ะค่อนข้างจะชัด
นี่คือบันไดศูนย์นะ
อันนี้บันไดเก่านะแต่ว่าเราไม่พูดเรื่องศูนย์ถ้าศูนย์มาได้ไม่ได้ มาได้เป็น01 01หรืออะไรประมาณนี้ได้จากก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ ถามว่าตรงนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าศูนย์อาจจะมาก็ได้ มันบันไดสั้นเกินไปแล้วก็ทำให้เราดูตัวเลขมันมีการเชื่อมโยง วกไปวนมา ครับแต่เขาก็ออกถูกตัวอยู่นะ ก็ตัวเป้าเราก็อยู่ในนี้เหมือนกันมันคล้ายๆกันอยู่แต่ว่ามันเป็นการ จุดนี้ก็ถือว่าสำคัญอยู่จุดหนึ่ง คือเป็นช็อตสั้นของหลักหน่วยผมก็งวดที่แล้วผมก็ดู เราแปลนัดสัญญาณไม่ออกพอออก7มันไปได้2ทาง7 2 9 2 1ก็เป็นช็อตสั้นที่เขาทำอ่ะ7 2 7 2 9 2 1แล้วก็8 7 7คือมาสายตรงเลยนะครับ
อืม
ก็มาเชื่อมห่างหน่อย6แต่6มันซ้อนกัน2ตัวเห็นไหม นี่แหละที่ทำไมผมว่าห่วงศูนย์ก็อยู่ตรงนี้แหละ80กับ40ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้อ่ะ80ได้40ได้แต่ถามว่า88ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็เหมือนตำแหน่งคล้ายๆกันที่เราเจาะตรงนั้นคล้ายกันมาก แต่ตอนนี้จะมีศูนย์มาแทรกหน่อยหนึ่ง เขาปัดแล้วออก6 ออก6เข้า8
อ๋อ
8 0ได้ไหม40ได้เห็นไหมอยู่ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวขอคิดอีกสักหน่อยตัวนี้สำคัญเหมือนกัน
จุดพอยท์ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง
คือมันเป็นจุดเดียวกันคล้ายๆกันเลย
ครับ
แต่การเดินของตัวเลขตัวนี้จะช็อตสั้นกว่าแต่ตัวนี้ยาว
อื
ตัวเก่าที่เราเสนอไปทีแรกนี้วางตัวเลขไว้ยาวมาก
ม
และบังเอิญ งวดนี้จะไปตกเป็นช่อง คือหวยจะมี1 2 3 4 5ตอนนี้ หลักหน่วยจะขึ้นมาข้างบน1 2หลัก10แทงมาข้างล่าง5 4แล้วก็มาตกที่กลางคือ3คือเป็นตัววัดเลยตัวนี้เป็นตัววัด
ครับ
คือมีลุ้นน่ะตามปกติตามเคยเจอคือมีลุ้นน่ะ เส้นกลางคือมีลุ้นน่ะ
มันน่าสนใจมาก
คือตัวนี้อาจจะซิกอาจทะแยงขึ้นหลุดไปตัวแล้วก็อยู่ในบรรทัดนี้ก็ได้ คือจุดนี้สำคัญอยู่
อืม
คือสำคัญมากที่ผมเคยมองมานะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรหรอกแต่ว่า ตามที่ผมเคยมองมาถ้าหวยมาชนบริเวณเส้นนี้แหละแต่อาจจะแซกขึ้นไปข้างบนตัวข้างล่างตัวหรืออะไรแบบนี้ได้ใครจะชอบจาก จับคู่อยู่ในเส้นนี้แล้วก็แซกขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมบรรทัดนี้สำคัญมาก คือหลักหน่วย ก็ดึงจากบนลงมาล่างมาตกตัวท้ายคือเลขหนึ่ง คือจะไปนี่ไปนี่เขาไปได้หมดใช่ไหม
ครับ
นี้ หลักสิบเขาจะขึ้นมาวันนี้2 7 8คือวกมาทางนี้ได้ แล้ววกเข้าตรงนี้มา6เห็นไหมมันคาบมานี้แล้ว จุดนี้จะเป็นจุดรวมของตัวเลขเลยแล้วก็จะ
อืม
โซนนี้เขาจะใช่นะครับเริ่มจาก9 8 8 4 8 3นี่มันถึงนี้เป็นโซนที่เป็นตัวเลขที่น่าใช้ได้อ่ะเราก็นั่งคิดเอาแค่นี้ ถ้าใคร เห็นบันไดไอ้ตัวเลขที่ผมนำร่องไปก็สังเกตเอาว่าสมมติว่าหลักหน่วยมาถึง2ก็ออก9 7 2แล้วเนาะ
ครับ
มาถึง1ปั๊บเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ นี่มาถึงขึ้น1มันเชื่อม2ตัว ก็มาเป็น6 1ได้ไหมตรงนี้ ถ้ามาดูฝั่งนี้ฝั่งไหนล่ะ ถ้าเป็นหลักหน่วยเข้ามาเนี่ยมันไม่เชื่อม6ปั๊บเขาเป็น8 6 1เลยเห็นไหม งั้นมีเปอร์เซ็นต์หมุน3ตัวอยู่คือบรรทัดนี้อ่ะ
86 87
คืออาจจะ
81
สมมติเราออก อาจจะออก เห็นไหมผมจะเชื่อมโยงว่าอาจจะไปออก198เหมือนผมว่าก็ได้หรือ188 488ก็ได้หรือ483อยู่โซนนี้ได้หมด
อืม
พยายามดูตรงนี้ให้เข้าใจแล้วถ้าเราฝันอะไรเราก็มาเทียบกับเลขกลุ่มนี้ ใช้ได้เลย นะคิดว่าประมาณนั้นนะ ถ้าฝันว่า8ก็จับ8เลยว่า8อะไรอยู่แถวนี้ ชอบมุมไหนก็ว่าไป
ครับ
ง่ายๆนะถ้าคนฝันได้ปลาได้อะไรอ่ะ ถือว่าง่ายเลยจับ8บริเวณนี้น่าจะมีนั่งดูดีๆนะน่าจะได้
แสดงว่างวดนี้ก็มีลุ้นพอเรื่องของเบิ้ลไหม
กระเบิ้ลก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่า มีภูเขาอะภูเขาสองลูกเป็นคู่แล้ว
ครับ
เพราะเขาหาบมา2 งวดแล้วเขาจะทำหาบอีกแล้วเป็นไปไม่ได้แต่ในความจริงภูเขาสองลูกจะมีน้ำผ่ากลาง แต่บางครั้งเขาก็หลอกเรานะเขาบอกว่าเป็นหาบอยู่แต่อาจจริงๆอาจจะออกเบิ้ลก็ได้
แล้วก็จุดพอยต์จุดหนึ่งคือเสาสะพานไม้เนี่ยเจอบ่อย
เสาสะพานปกตินี่เขาจะเป็นของจริงจะเป็นเสาโผล่มา4
ใช่
ต้น
ครับ
แต่อันนี้จะมีไม้พาด
อ่า
ไม้พาดทุกทีเป็นเลขไม่1ก็7คือเหมือนกับน้ำอะแปลตัวเดียวกัน
ใช่
นี่ผมจะจำได้ไม้นี่ผมเคยอะไรน้องวันนั้นไม้พาดนี้ออก7อะไรจำไม่ได้
แกดำหรืออะไร87
มีไม้พาดอย่างนี้เลยจำไม่ได้
มัน 787ไหมตอนนั้น
นานแล้วไม้พาดนี้เป็นหน้ากระท่อมนี่จำได้อยู่นานแล้วล่ะ
เหมือน
พอเชื่อม8ปั๊บ ถ้า183ได้คือที่ผมพูดให้ที่93 83 84อะไรอยู่กลุ่มนี้แล้วจ้ะนี่3-4ตัวตรงนี้ถ้าที่มันเป็นไปได้หมดเลยที่โซนที่ผมชี้อะ เลยเขียนแดงให้เห็นเลยมั้ง
อืม
ติ๊กแดงให้ตัวที่เข้าอยู่ในโซนที่เครือข่ายเขา แค่นี้เองนะ1 2 3 4 5มันก็ซ้ำตัวเนาะนับตัวเลขก็เยอะอยู่แต่จริงเลขไม่กี่ตัวเองที่อยู่ในแปรปกเราอะ ที่อยู่ในแปรปกเราหมดถ้าจะยืนที่8ก็ถือว่าโอเค
ใช่
83ก็มาได้เพราะว่าเป็นเลขเก่าปีที่แล้วเพราะคนฝันว่า เห็นของโบราณเก่าๆเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ ถ้าคนฝันเห็นปิงก็ผมว่าถ้าเลขเก่าก็มี58
ปิง
85กับ83ชัดเจน
แต่ปิงเนี่ยผมเชื่อว่ามีแปะ
8นั้นแน่นอนจริงนะ8 แน่นอน
แล้วผมก็เชื่อความฝันของผมว่ามีแปะ
เพราะว่าแอดชัดก็ฝันอยู่ใช่ไหม
เนี่ยประมาณเนี้ย แต่เงี้ยเมื่อวานอันเนี้ยเห็นผม <laughs>
คือชอบหลักหนึ่งเพราะดูตำแหน่งได้หน้าหนึ่งนะจะเป็นหลักร้อยอ่ะ
ครับ
ชอบหนึ่งหลักร้อยอยู่
ไม่น่าพลาด
มายังไงก็ช่างขอให้หนึ่งหลักร้อยมา ถ้าเราเขียนได้ตั้งแต่แปรปกวันแรกแล้วมันมีเขาว่าน่าจะเป็นหนึ่งหลักร้อยนะ ถ้าจะมายังไง มันต้องก็เลยนั่งคิดว่าถ้าสามตัวหัวเราจะต้องหาทำการบ้านเพิ่มอีกสักหน่อย เผื่อจะได้มาเพราะว่าถ้าเกิดหนึ่งเขามาเป็นหลักร้อย ตัวหน้าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าวันนี้เราก็ต้องไปคิดหรือจะซ้อนกันหรือเปล่า
จะเป็นตัวหลักไหน
เพราะบางครั้งการโผล่ของหนึ่งก็น่ากลัวโผล่แบบ เยอะๆก็มีนะ
ครับ
โผล่แบบ1 3ตัวเลยก็เป็นไปได้นะ มันมาเต็มพิกัดเลยนะ
ก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ออกทั้งหมดนะฮะ
คือเราต้องไปดูหลักการสไตล์เนาะโอเคเนาะ
ครับ